คะหนูถามอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ พี่ว่าหนูหิวข้าวไหม ที่หนูมากินข้าวอ่ะ พี่ตอบหนูก่อนสิ พี่ว่าหนูหิวข้าวไหมอ่ะ ใช่ไหมคะแล้วทำไมพี่ถึงทำโต๊ะนู้นกับโต๊ะนี้ก่อนหนูอ่ะ
อ๋อ คือ ก็ยังไง เห็น
เพราะว่าถ้าครั้งเดียวหนูไม่ว่านะคะหนูโดนบ่อยตั้งแต่ปีหนึ่งนะคะตอนนี้หนูอยู่ปีห้าหนูก็ยังโดนอีกหนูก็เลยอยากรู้ค่ะว่า ทำไมหนูถึงได้ช้ากว่าคนอื่นตลอด ทั้งๆที่หนูก็มากินร้านพี่บ่อยนะคะเนี่ยใช่ไหมคะ ทำไมอะคะหนูอยากรู้เหตุผลอันนี้หนูอยากรู้จริงๆค่ะ
ที่พี่ยังไม่ได้ทำเพราะว่า เดี๋ยวเรา ไม่รู้ไงว่าเราจะแบบมาพร้อมกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอพอรู้ว่าอ่าเรากินแล้วเราเราทำ
ค่ะ แต่ถ้ารอบหน้าถ้าพวกหนูมาก่อนก็ขอให้ทำของพวกหนูก่อนแล้วกันนะคะต่อให้แบบไม่ได้มาพร้อมกันก็อยากให้ทำก่อน เพราะว่าที่มาก่อนเพราะหิว ขอบคุณค่ะ
เรื่องราวของสาวรายหนึ่งนะครับที่เรียกได้เลยว่าเป็นการทวงคืนความยุติธรรมนะครับที่เธอโดนกระทำมานานนะครับเธอก็เลยเลือกที่จะถามกับเจ้าของร้านไปตรงๆเลยนะครับว่าพี่คิดว่าหนูหิวหรือเปล่า นะครับหิวใช่ไหม แล้วทำไมถึงทำโต๊ะโน้นก่อนโต๊ะนี้ก่อนนะฮะคิดว่าสาวรายนี้ก็คงจะเหลืออดแล้วนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยบอกนะครับว่าก็ได้ทานอาหารร้านนี้เนี่ยมานานกว่าห้าปีแล้วด้วยนะครับผมก็ทำเอาเจ้าของร้านเนี่ยถึงกับ อึกอักนะครับพูดไม่ออกสาวรายนี้นะครับก็เลยเน้นย้ำว่าถ้าครั้งเดียวเนี่ยหนูไม่ว่าแต่โดนบ่อยนะฮะตั้งแต่อยู่ปีหนึ่งจนตอนนี้อยู่ปีห้าแล้วก็ยังโดนอีกก็เลยอยากจะรู้ว่าทำไมหนูถึงได้ช้ากว่าคนอื่นตลอดทั้งๆที่หนูก็มากินร้านพี่บ่อยนะคะเนี่ยใช่ไหมคะนะฮะซึ่งน้องคนนี้ก็ซึ่งสาวรายนี้ก็น่ารักนะครับพูดด้วยน้ำเสียงยิ้มแย้มนะครับผมเจ้าของร้านเนี่ยก็เลยแก้ต่างไปนะครับว่าที่ไม่ได้ทำให้เนี่ยก็เพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะมาพร้อมกันหรือมากินคนเดียวสาวน้อยก็รับฟังโดยดีนะฮะพร้อมทิ้งท้ายว่าแต่ถ้าครั้งหน้าเนี่ยแต่ถ้าครั้งหน้าเนี่ยพวกหนูมาก่อนก็ทำของพวกหนูก่อนนะคะต่อให้ไม่ได้มาพร้อมกันก็อยากให้ทำก่อนเพราะว่ามาก่อนเนี่ยก็เพราะหิวขอบคุณค่ะนะครับทางด้านชาวเน็ตเนี่ยก็แห่ชื่นชมไปในทางเดียวกันเลยนะครับว่าสาวน้อยคนนี้นี่มีความอดทนมากนะฮะอดทนมาตั้งห้าปีเนี่ยนะครับแถมยังพูดจาสุภาพไม่โวยวายนะครับใช้เหตุใช้ผลในการคุยลดความขัดแย้งกับผู้อื่นได้เยี่ยมมากๆเลยแหละครับผม และชาวเน็ตหลายคนก็ยังสงสัยนะครับว่าในเมื่อถูกแซงคิวมาตลอดระยะเวลาห้าปีแล้วเนี่ยทำไมยังกินร้านนี้อยู่ครับเดี๋ยวลองไปฟังเจ้าตัวว่าเจ้าตัวเนี่ยพูดว่ายังไงกันบ้างครับ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะว่าร้านขายอาหารอิสลามหรือตามสั่งทั่วไปครับ อันนี้เป็นร้านอาหารอิสลามนะคะ ไม่ใช่ร้านอาหารทั่วไปนะคะ แล้วก็นอกจากคำถามนี้ก็จะมีถามว่าทำไมยังทนกินถึง ห้า ปีใช่ไหมคะ อันนี้คือต้องแจ้งก่อนว่าวันเสาร์อาทิตย์นะคะ จะมีแค่ร้านนี้ร้านเดียวที่เปิดนะคะ ก็เลยต้องกินทนมาจนถึง ห้า ปีค่ะ แล้วก็ถามอีกว่าพ่อค้าให้คำตอบว่าอะไรใช่ไหมคะ เขาบอกว่า เห็นมาไม่พร้อมกัน เขาก็เลยนึกว่าอยากจะกินพร้อมเพื่อนค่ะ เขาก็เลยทำให้ทีหลัง แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเข้ามา แล้วก็ชื่นชมกันมากมายเลยขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ต้องขอโทษที่ไม่ได้ตอบด้วยนะคะ อินชาอัลลอฮ์ว่าจะอ่านให้ครบทุกคนนะคะ ที่ไม่ได้ตอบเนี่ยเพราะว่าตอบคอมเมนต์ไม่ได้แล้วนะ